เรามีวิธีการจับปืนและท่ายิงอย่างไรให้ลดแรง recoil นะครับ แรง recoil คืออะไรครับ แรง recoil คือแรงที่เกิดหลังจากที่เราลั่นกระสุนไปแล้ว มันจะมีแรงผลักหรือแรงถีบกลับมาเนี่ยแรงแบบเนี้ยเขาเรียกว่าแรง recoil หรือพูดง่ายๆก็คือ แรงถีบหรือแรงผลักที่ ดันกลับมาหลังจากที่เรายิงปืนออกไปแล้วนะครับผม วิธีการลดแรง recoil คือการที่ประกบนะครับด้วยมืออีกหนึ่งข้าง หากเรายิงด้วยมือเพียงข้างเดียวแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะมีแรง recoil ใช่ไหมครับ เพราะเราใช้มือแค่ข้างเดียว แต่ถ้าเราใช้มือประกบนะครับ เคยแนะนำไปแล้ววิธีการประกบ ปืนที่เป็น magazine ประกบลักษณะแบบไหน thumb หมายถึงนิ้วโป้ง thumb forward ก็คือนิ้วโป้งดันไปด้านหน้า แต่หากเป็นปืนลูกโม่ให้ทับแบบ thumb lock thumb หมายถึงนิ้วโป้งล็อกแบบลักษณะนี้นะครับ หรือเวลาเราจะยิงถ้าเป็นปืน magazine เราก็จับลักษณะเป็น thumb lock อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ที่นิยมที่สุดก็คือจะเป็นลักษณะ thumb forward แบบนี้นะครับ ถ้าเราเอามือประกบเนี่ยมันสามารถที่จะลดแรง recoil ได้ ถ้ายืนก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพื่อนๆ เวลาเรายืน มือที่จับนะครับ ที่ถนัดขาหลังนะครับ ที่อยู่ข้างเดียวกับมือที่จับเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนี่ครับ เพราะเวลาเกิดแรง recoil เนี่ยเราจะใช้ขาเนี่ยในการดันได้ ดันเพื่อสู้กับแรง recoil เวลาประกบก็จะประกบลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปืนยาวกันบ้างนะครับผมคงปฏิเสธไม่ได้เลย หากคนที่เสพติดแรง recoil เนี่ยจะต้องปืนลูกซองเท่านั้นนะครับ ลูกซองเนี่ยมันก็มีวิธีการยิงนะครับ ดูนะครับ เวลาประทับบ่าเนี่ยอย่างพันท้ายนะครับ เราดันให้ติดกับบ่าลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการยิงก็เหมือนกัน เราถนัดมือข้างไหนฝั่งไหนใช่ไหมครับ ขาข้างที่ถนัดก็ให้อยู่ฝั่งเดียวกัน ลักษณะมันจะเป็นลักษณะสู้แรง recoil ลักษณะเนี้ยเวลาดันออกมานะครับ เราจะใช้ขาข้างนี้ในการดันนะครับ บางคนจะนิยมยื่นไปนิดหนึ่ง ลักษณะยิงท่านี้นะครับ มันก็จะเป็นการสู้กับแรง recoil ได้ ทำให้สามารถที่จะ ลดแรง recoil ได้พอสมควรนะครับ ยังไงก็อย่าลืมที่จะใช้อย่างปลอดภัยนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับเพื่อนๆ